แทน
มีอะไรที่จะอวยพรให้แม่น้ำหนึ่งบ้างครับ
โอ้อวยพรให้แม่น้ำหนึ่งโอ้มีโชคมีลาภให้
ครับ
อายุมั่นขวัญยืนให้หายเคราะห์หายโศกหายโรคหายภัยให้มีชีวิตอายุยั่งยืนเลยครับ
ครับผม
สาธุให้แม่ยังอายุยืนครับ
ครับผม ครับผมขอบคุณมากนะครับ ไปครับเดี๋ยวคนลุ่มชีจะ นำพาคุณผู้ชมไป ชมช้างแล้วก็ไป รับฟังในส่วนของควานช้างว่าช้างสองเชือกระหว่าง ช้างพ่อ สีดอทองหล่อแล้วก็แม่ พังบัวนานะครับ ทำยังไงถึงได้มาวัดป่าประชมเทวารามหรือว่าวัดพระครูบาไก่เดี๋ยวจะให้ ควานช้างได้พูดให้ฟังนะครับขณะนี้ผม และควานช้างได้เดินไปที่โรงเรือนโรงนอนของช้างแล้วนะครับภายในวัดป่าปฐมเทวาราม เดี๋ยวไปติดตามรับชมพร้อมกันเลยนะครับ ขณะนี้เวลาประมาณก็ บ่าย 3 โมงโดยประมาณนะครับ ขณะนี้ผม Konluk lamchee ได้เดินทางเข้ามาถึง โรงเรือนโรงนอนของช้างแล้วนะครับ เดี๋ยวคนลูกลำชีจะพาคุณผู้ชมนะครับมารับฟังในส่วนของ ควานช้างจะพูดให้ฟังนะครับ อันนี้ตัวโตนี้ชื่ออะไรนะพ่อ
นี่แม่บัวนาครับ
แม่บัวนาครับสวัสดีครับพ่อ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผมคนลูกชีจะ นำพาคุณผู้ชมพี่น้องแฟนคลับ FC มารับฟังในส่วนของเกี่ยวกับช้างสองเชือก นะครับแต่ก่อนเดิมอยู่ที่ไหนทำอย่างไรถึงได้มาประจำที่วัดป่าปฐมเทวารามอันนี้ผมคุยกับควานช้างอยู่นะครับ
ครับแต่ก่อนผมก็อยู่วัดบ้านไร่ครับวัดหลวงพ่อคูณ
วัด ครับ
อยู่วัดหลวงพ่อคูณขายกล้วยขายอ้อยอยู่หน้าวัดนะครับ
ครับอ๋อ
อยู่ประมาณ3 เดือน
อยู่ประมาณ3 เดือนใช่ไหมครับ
ครับอยู่ประมาณ3 เดือนพอดีทางวัดเขา ปิดโควิด
อืม
ปิดวิหาร
ครับ
อยู่วัดหลวงพ่อคูณปิดวิหารแล้วผมก็เลย
ครับ
ว่าผมก็เลยถามทางวัดว่าปิดนานเท่าไหร่ปิดประมาณเดือน2 เดือน
ครับ
ผมว่าอ้าวเดือน2 เดือนผมไปพักอยู่ที่บ้านก่อนผมว่าอย่างนี้
ครับ ช่วงนั้นปิดโควิด
ครับพวกนี้ติดโควิดทีนี้ผมก็ไป
ครับผม
เลยพาช้างกลับบ้าน
ช้างกลับบ้านบ้านอยู่ที่ไหนครับ
บ้านอยู่สุรินทร์ครับอยู่อำเภอชุมพลบุรี
จังหวัดสุรินทร์อำเภออะไรนะครับ
อำเภอชุมพลบุรี
อำเภอชุมพลบุรีบ้านอะไรนะครับ
ครับบ้าน ไทยถลาเนี่ย
บ้านไทยพลาอำเภอชลบุรี
ชุมพลบุรี
ชุมพลบุรีจังหวัดสุรินทร์นะครับ คือตั้งใจหลังจากที่เจอปัญหาโควิด -19 ทำให้เศรษฐกิจมันเปลี่ยนไป
ครับ
ตั้งใจจะพาแต่ตั้งใจจะพาช้างสองเชือกกลับบ้าน
แขกก็ไม่มา ไปพักบ้านก่อนพักอยู่
ไปพักที่บ้านก่อนไปตั้งหลักที่บ้าน
ครับ
หลังจากนั้น ความคิดช่วงนั้นได้คิดอะไรไหมหลังจากที่จะกลับไม่คิดอะไรเลย
ไม่คิดอะไรเลย ไม่คิดอะไรผมก็เลยโทรไปมูลนิธิรถสิบล้อมาทุกช้าง
อ๋อ
ทำใบย้ายสัตว์ไปจากวัดบ้านไร่ไปสุรินทร์
อ๋อครับ
ทำใบย้ายไป ทีนี้ก็ได้ถึงเวลาเขาย้ายแล้วก็ขึ้นออกจากวัดบ้านไร่ประมาณ3 โมงกว่า
ครับ
แล้วก็ไปถึงด่านขุนทดก็แวะรถไปเติมน้ำมันรถช้างไปเติมน้ำมัน
ไปรถช้างไปเติมน้ำมันที่ปั๊มน้ำมัน
ครับ ที่ปั๊มน้ำมันปตท.
อ๋อรถมูลนิธิมาขนช้างเพื่อที่จะไปส่งเราที่บ้าน
ขึ้นแล้วรถขึ้นแล้ว
รถขึ้น
ไอ้ช้างขึ้นแล้ว
ช้างขึ้นรถแล้วไปแวะเติมน้ำมัน
ครับ แวะเติมน้ำมัน
ครับอย่างนี้ยังไงต่อ
ที่ด่านขุนทด
ครับ
ทีนี้แวะเติมน้ำมันแล้วทีนี้แม่น้ำหนึ่งไม่รู้มาจากไหน
<laughs> คุณแม่
ไม่เจอตอนไหนไม่รู้เลย
คุณแม่น้ำหนึ่ง คนดังที่เนี่ย
คนเขามองเห็นรถช้างอยู่เขาเลยวิ่งไปถามอยู่ที่ปั๊มน้ำมันเลย
อ๋อ
เขาจอดรถเขาไปธุระเขาแหละเขาจอดรถวิ่งไปถามว่ารถช้างใครช้างจะไปไหนเขาว่า
ครับ ครับ
พอดีโชเฟอร์เขาบอกว่าช้างจะเอาไปส่งที่สุรินทร์เขาจะกลับบ้าน
ครับ
ตอนนี้ผม เห็นเขาคุยกันนานผมเลยขี่ปิกอัพวิ่งมา
อืม
เห็นแม่น้ำหนึ่ง
ครับ
มาเห็นก็คุยกับโชเฟอร์สิบล้ออยู่ผมก็เลยไปถามเขาก็เลยถามว่าเขาก็สวัสดีผมว่า
อ๋ออ๋อตอนนั้นพ่อยังไม่อยู่นะที่ตรงนั้น
ไม่ใช่ไม่อยู่
เห็นแม่น้ำหนึ่งคุยกับ
โชเฟอร์รถอยู่
โชเฟอร์รถอยู่ว่าช้างจะไปไหนพอดีพ่อขับรถมาพอดี
ขับรถมาพอดี
อ๋อ ยังไงต่อครับ
ทีนี้เขาก็เลยถามว่าลุง ช้างสองตัวนี้หนูจะขอไถ่ชีวิตเขาว่า
ครับ
ลุงจะว่าอย่างไง
ครับ
ผมก็ตะลึงเลยอ่ะ <laughs> แป๊บเดียวพอตกใจยังคิดไม่ทันเลย
เป็นไปได้เลยครับ
ครับจะเป็นไปได้เดี๋ยวแป๊บเดียวนี่
อันนี้คือคุณแม่น้ำหนึ่งพูดใช่ไหมครับ
ครับแม่น้ำหนึ่งพูด
จะขอไถ่ชีวิตช้างสองเชือก
ครับ
ครับ
ทีนี้เขาก็บอกว่าผมก็บอกว่า สองตัวนี้ผมขอสัก13ผมว่า
อ๋อในราคา 1,300,000
ราคาประมาณ 13ครับ 1,300,000
1,300,000
ครับทีนี้แม่น้ำหนึ่งก็ว่าโอเค เขาโอเคเลยนะเขาก็ไม่ถามว่าถูกหรือแพงเขาไม่ถาม
ครับ ไม่มีต่อราคา
ไม่มีต่อ
บอกว่า13ก็คือ13เลย
ครับอย่างนั้นหนูขอเอาไปส่งที่วัดได้ไหมพาเอาไปส่งที่วัด เขาว่าวัดตรงไหนผมก็ไม่รู้
บอกว่าจะพามาส่งที่วัดแต่ไม่ได้บอกวัด
ไม่ไปบอกวัด
ครับ หลังจากที่มาแล้วก็บอกว่าเป็นประจำที่วัดป่าปฐมเทวาราม
พอแต่
วัดท่านพระครูบาไก่ครับ
บอกว่า ทีนี้ผมไม่รู้ทางเขาก็นำทางมาเลย
ครับ
เขาวิ่งนำหน้านำทางบอกทางมา
อ๋อ คุณแม่น้ำหนึ่งวิ่งนำหน้ามาเลยอ๋อครับ
ครับ ทีนี้มาลงที่วัดเลย
ครับมาลงที่วัดเลย
ครับ
ในวันที่เท่าไหร่นะ
ที่19
ที่19เดือน พฤษภาครับ พฤษภาคมเนาะ
มาตอนเย็นเลยถึงเวลาขนาดนี้มั้ง
ตอนเย็น ครับ19 พฤษภา
ออกมาถึงเวลาขนาดนี้เลย
ครับผม ประมาณบ่ายกว่าๆหลังจากนั้นในส่วนของไถ่ราคา13
ครับ
ล้านเอ้ย1,300,000แล้วในส่วนของครอบครัวควาญช้างคุณแม่น้ำหนึ่งดำเนินการยังไงบ้างครับ
ว่าจะรับหมดแล้วเลี้ยงให้อยู่เฝ้าช้างเลี้ยงช้างให้ครูบาหมดเลย
ดูแลทุกอย่างเลย
ดูแลให้ช้างให้ครูบาหมดเลย
อ๋อมีสวัสดิการให้กับครอบครัวช้างด้วย
ครับ
โอ้เป็นบุญบารมี
จะทำบ้านให้อยู่
ทำบ้านให้ด้วย
ครับ
ช่วงนี้กำลังขึ้นโครง
ขึ้นโครงเหล็ก <laughs> ยังไม่เสร็จ
<laughs> นี่คือความใจบุญของคุณแม่น้ำหนึ่งนะครับ
แต่กางเต็นท์อยู่นะมองเห็นเต็นท์นะ
ครับผม ครับก็ฝากบอก พี่น้องท่านผู้ชมบอกครับว่าในส่วนของการดูแลของช้าง ควานช้างประจำช้างไม่ต้องเป็นห่วงใช่ไหมครับว่าจะเป็นภาระของทางวัด
ครับไม่ต้องเป็นห่วงเลยครับ โอ้ไม่ใช่ครับไม่ใช่
ครับ ในส่วนของพระครูบาท่านเองและก็พระในวัดไม่มีส่วนเกี่ยวข้องดูแลตรงนี้
ไม่เกี่ยว ไม่เกี่ยวครับ
เป็นกิจของท่านอีกต่างหาก
ครับกิจของท่านต่างหาก
นะครับกิจของช้างนี้ไม่เกี่ยวกับพระสงฆ์
ของผมต่างหาก
<laughs> ครับผม
กิจนี้ของผมต่างหากเลยผมจะดูแลเขาอย่างดีที่สุดเลยครับ
ครับผม ครับผมแล้วก็มีอะไรจะที่ฝากถึงคุณแม่น้ำหนึ่งด้วยครับ
ผมดีใจมากๆเลยที่แม่น้ำหนึ่งชุบชีวิตให้ผมใหม่
ครับ
<laughs> ผมดีใจมากไม่รู้จะพูดอะไรผมอิ่มเลย
ครับผม อิ่มใจ
อิ่มอกอิ่มใจ
<laughs> ปลื้มใจแล้ว
เหมือนยกภูเขาออกจากอกให้ผมเลยครับ
อ๋อเหมือนยกภูเขาออกจากอกเป็นการทำบุญอีกครั้งหนึ่งครับ
ครับ ผมแบบแป๊บเดียวเลยผมดีใจมาก
ครับ
พูดถึงแม่น้ำหนึ่งแล้วผมขนลุกเลย
ครับผม
ดีใจมากเลย
มีอะไรที่จะอวยพร
มีความ จะตอบแทน
มีอะไรที่จะอวยพรให้แม่น้ำหนึ่งบ้างครับ
โอ้อวยพรให้แม่น้ำหนึ่งโอ้มีโชคมีลาภให้
ครับ
อายุมั่นขวัญยืนให้หายเคราะห์ให้โศกหายโรคหายภัยให้มีชีวิตอายุยั่งยืนเลยครับ
ครับผม
สาธุให้แม่ยั่งอายุยืนครับ
ครับผม ครับผมขอบคุณมากนะครับอันนี้ก็คือในส่วนของคุณพ่อของควานช้างได้พูดให้ฟังหมดแล้วนะครับว่าการดูแลช้างนะครับการกิจทำกิจช้างภายในวัดนะครับไม่ได้ยุ่งเกี่ยวกับของกิจของสงฆ์แต่อย่างใดนะครับเพราะว่ามีครอบครัวของควานช้างมาดูแลให้นะครับแล้วก็นอกจากนั้น
ครับครับ ครับ อยู่คนละตัวเลยครับอยู่คนละตัว
ครับดูคนละตัว
อยู่กับรถเลย
กับลูกเขย
ครับ
แล้วก็คุณแม่น้ำหนึ่งก็ยังดูแลเรื่องสวัสดิการครอบครัวด้วย
ครับ
โอเคในส่วน
ทำบ้านให้อยู่ด้วย
ครับผมทำบ้านให้อยู่ด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมไปชมบ้านนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากนะครับผม
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับครับ
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ เดี๋ยวผมคนรุ่นชีนะครับจะนำพาคุณผู้ชมไป เยี่ยมชมในส่วนของ บ้านของครอบครัวควานช้างนะครับที่มาอยู่ดูแลช้างนะครับเป็นครอบครัว มีหลายๆท่านนะครับหลายๆคนพี่น้อง แฟนคลับ FC บอกว่าการดำเนินชีวิตความเป็นอยู่ ภายในวัดจะอยู่ อย่างไรนะครับ ก็คือทางคุณแม่น้ำหนึ่งพร้อมกับ ท่านพระครูบาไก่พระอาจารย์สุวิทย์ชินวโรนะครับก็ได้ปลูกสร้างบ้านให้นะครับ ตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมคุณลูกลำชีจะ นำพาท่านผู้ชมไป รับชมกันนะครับ ด้านนี้จะเป็นด้าน ทางด้านทิศตะวันออก ของวัดป่าปฐมเทวารามนะครับ ไปครับคุณผู้ชม ก็มีหลายๆท่านนะครับ ที่ ยังไม่ทราบว่าแล้วก็ยังสงสัยว่าการนำช้างเข้ามา ประจำวัดป่าปฐมเทวารามหรือว่าวัดพระครูบาไก่ จะเป็นการสร้าง ภาระความรับผิดชอบให้กับ ทางท่านพระอาจารย์สุวิทย์ชินวโรหรือว่าพระครูบาไก่และก็ พระภิกษุสงฆ์ สามเณรภายในวัดหรือไม่ นะครับ Konluk lamchee ก็ได้ตอบคอมเมนต์ไปหลายคอมเมนต์แล้วว่า ไม่เป็น ภาระแน่นอนนะครับ แม่น้ำหนึ่งนะครับได้ ทำบ้านให้ ครอบครัวควาญช้างนะครับที่มาอยู่ดูแลช้างภายในวัดป่าปฐมเทวาราม หรือว่าวัดพระครูบาไก่นะครับ ทางด้านฝั่งทิศตะวันออก ของสระน้ำนะครับ นี่นะครับ ถ้าหากว่าผม มองไปนะครับพาคุณผู้ชมมองไป ทางด้านทิศตะวันตกนะครับ ส่วนตรงนั้นก็เป็นศาลาโดม ศาลาเรือนรับรองญาติโยมนะครับ ทางด้านทิศตะวันตกนะครับ และตรงนี้เป็นด้านทิศตะวันออกนี่ครับ จะเป็นการ ก่อสร้างบ้านนะครับบ้านพักที่อยู่อาศัย ให้กับครอบครัวควาญช้าง อยู่ไปตลอดเลยนะครับ นี่ครับคุณผู้ชม เป็นบ้านชั้นเดียวนะครับ2ห้องนอน2ห้องนะครับ สร้างบ้านให้กับครอบครัวควาญช้างด้วย นะครับนี่คือ น้ำใจของคุณแม่น้ำหนึ่ง ผู้ใจบุญพร้อมกับ พระอาจารย์สุวิทย์ชินวโรหรือว่าพระครูบาไก่นะครับ ที่ดูแลควาญช้างและครอบครัวควาญช้างนะครับ ทำบ้านให้ ก็อยู่ห่างไกลจากทาง ศาลาโดม แล้วก็ภายในบริเวณวัดนะครับก็ประมาณ เกือบ1 กิโลนะครับ เกือบ1 กิโลประมาณ 700-800 เมตรนะครับคุณผู้ชม นี่ครับ นี่ครับเป็นบ้านชั้นเดียวนะครับที่สร้างให้กับครอบครัวควาญช้างอยู่นะครับ หลายๆท่านสงสัยบอกว่า จะมีคนมาดูแลช้างไหม แล้วก็จะเป็นภาระให้กับทาง พระสงฆ์องค์เจ้าภายในวัดป่าปฐมเทวารามไหม นะครับก็คงจะไม่เป็นภาระนะครับ Konluk lamchee ก็นำพาทุกท่านมาเยี่ยมชมนะครับ นี่เป็นบ้านชั้นเดียวนะครับคุณผู้ชม2ห้องนอนนะครับ2ห้อง อยู่กันเป็นครอบครัวนะครับ เดี๋ยวก็เสร็จแล้ว นี่นะครับ ด้านนี้อาจจะเป็นห้องน้ำ นี่ครับ ใกล้จะเสร็จแล้ว นี่ครับ Konluk lamcheeก็นำพาทุกท่านมาเยี่ยมชมในส่วนของ การสร้างที่พักที่หลับนอนให้กับควานช้างนะครับเป็นบ้านที่อยู่อาศัย อย่างดีเลยนะครับ นี่ครับ นี่คือ ความใจบุญของแม่น้ำหนึ่ง นะครับแล้วก็ศรัทธาของ พระอาจารย์สุวิทย์ชินวโรหรือว่าพระครูบาไก่นะครับ Konluk lamcheeก็นำพาทุกท่านมาเยี่ยมชม ในส่วนของการก่อสร้างบ้านที่พัก ที่หลับที่นอนให้กับควานช้าง ที่ดูแลช้าง พ่อสีดอ ทองหล่อแล้วก็ แม่พังบัวนานะครับ นี่ครับคุณผู้ชม นี่ครับ อยู่ทางด้านทิศตะวันออกนะครับห่างจาก ตัวศาลาโดมก็ประมาณ 700-800 เมตรนะครับอันนี้คือ สระน้ำขนาดใหญ่ นะครับ Konluk lamcheeก็นำพาทุกท่านมา เยี่ยมชมนะครับสำหรับที่พักพิงที่หลับที่นอน เป็นบ้านพักอาศัยของควานช้างครอบครัวควานช้างนะครับที่ มีหน้าที่ดูแลควานที่มีหน้าที่ดูแลช้าง ภายในวัดป่าปฐมเทวารามหรือว่าวัดพระครูบาไก่นะครับ ตามที่ควานช้างบอกไปแล้วนะครับ สำหรับคลิปนี้ผม Konluk lamcheeขอฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับคุณผู้ชมนะครับถูกใจก็อย่าลืม กดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ Konluk lamcheeนะครับ สำหรับคลิปนี้ ฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับกลับมาเจอและพบกันใหม่ในคลิปหน้า ก่อนจากกันก็ขอให้คุณผู้ชมที่รักทุกท่าน มีความสุขกายใจอย่าเจ็บอย่าป่วยอย่าจน มีเงินมีทองใช้กันเยอะนะครับกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ